พิยุทธเสนอข่าวตำรวจข่มขืนเด็กโอ้โหนำเสนอเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้ววันนี้
ค่ะ
คือพูดกันตรงๆนะ ตำรวจจราจรเป็นร้อยตำรวจเอกนะ
เป็นรองสารวัตร
รองสารวัตรจราจรถูกไหม
ใช่นักข่าวเรียกผู้กองอะค่ะ
ผู้กองอะไรนะแอดป่ะ
แอด
อยู่ที่โรงพักป่าติ้วใช่ไหม
ยโสธร
คือ ไปเด็กนักเรียนเลยใส่ชุดนักเรียนเลยนะกระโปรงนักเรียนแล้วใส่เสื้อหนาวอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วน้องกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปโรงเรียน
มากับเพื่อนนะ
ค่ะ
แล้วเห็นพวกก็รู้ว่าไม่ใส่หมวกกันน็อก
ค่ะแล้วก็อายุก็ยังไม่ถึงก็ไม่มีใบขับขี่แน่ๆค่ะ
17ไม่แน่ใจมอเตอร์ไซค์อายุเท่าไหร่นะแต่เอาเป็นว่าไม่มี
อืม
บอกต้องเสียค่าปรับ 2,000 วันนี้แล้วล่อลวงน้องเข้าไปในห้องเก็บของของสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนใกล้ๆกับโรงพักห่างกันไม่เกิน200 เมตร
ค่ะ
สถานที่ราชการรายล้อมเลย สถานที่ราชการรายล้อม แล้วในห้องนี้ มันไม่มีอะไรเลยนอกจากเก้าอี้กับบันได
ค่ะ
เก้าอี้กับบันได
แล้วก็เต็มไปด้วยฝุ่น เพราะว่ามันมีรอยเท้าหมดนะคะ ที่เข้าไปกันเนี่ยค่ะ
เนี่ย คือ แล้วก็ไปต่อรองไงทำมองว่าถ้าไม่มี 2,000 ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน
อืม
แล้วก็ไปขืนใจ
ค่ะ
เด็ก17เนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
คือ พูดกันภาษาบ้านๆนะ มันต้องหื่นขนาดไหน
อืมเพราะว่าน้องก็
มันต้องอะไรขนาดไหนวะ
คือ ค่ะ น้องก็อยู่ในชุดนักเรียนแล้วก็ถ้าดูจากลักษณะก็คือก็ไปเรียนหนังสืออะ
เด็กเลย คือถ้าเป็นสมมติว่าเป็นเด็ก17แล้วก็ดูลักษณะนักเรียนอีกแบบหนึ่งอะแบบบุคลิกอีกแบบหนึ่งไม่ได้ว่าผิดนะ
ค่ะ
แต่นี่คือเด็กแบบ
แล้วเนี่ยคือในภาพเนี้ยจะเห็นว่าน้องเดินตามแล้วก็เลยจะเห็นบุคลิกของน้องอะค่ะ
นี่ ท่านผู้ชม คุณจอนนี่มือปราบเนี่ยไปไงเมื่อวานนี้เห็นภาพใช่ไหม
ค่ะ
ที่เรานำเสนอไปอ่ะ มีกรณีที่บอกว่าขอโทษนะ ตอนที่คุมตัวมาเนี่ยจอนนี่มือปราบเนี่ย
มอเตอร์ไซค์อายุ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดยังไงขึ้นคะผู้กองแอด
ฝากขอโทษฝากขอโทษครอบครัวน้องเขาฝากขอโทษ
อืม
น้องเขาฝากขอโทษประชาชน
ผู้กองทำจริงอย่างที่ถูกกล่าวหา
เดี๋ยวพี่
โอเคครับตอนนี้นำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดยโสธรนะครับ เบื้องต้นก็ทางผู้ต้องหาฝากขอโทษไปยังเพื่อนข้าราชการตำรวจทั้งประเทศและก็ ฝากขอโทษแทนประชาชนนะครับ
คือรับสารภาพด้วยนี่
รับสารภาพว่าได้พาน้องไปในห้องนั้นจริงค่ะ
คือปกตินะผมเนี่ยถือหลักเลยนะ การประกันตัวมาเป็นสิทธินะ การไม่ให้ประกันเป็นข้อยกเว้น
ค่ะ
แต่กรณีนี้เนี่ย รับด้วยใช่ไหม
รับสารภาพค่ะว่าพาน้องไปจริง
คือศาลไม่ให้ประกันน่ะ
จริงๆผู้ต้องหาในยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฝากขังแต่ว่าศาลไม่อนุญาตนะคะ
ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม
ค่ะ
ในชีวิตของการทำข่าวมายาวนานมาก ผมยังไม่กล้าจินตนาการว่าจะมีความชั่วร้ายขนาดนี้เกิดขึ้น ตำรวจจราจรเรียกตรวจ
ค่ะ
เด็กนักเรียนในชุดนักเรียนใส่เสื้อหนาว อายุ17แล้วก็เป็นเด็กที่ใครเห็นก็ต้องบอกว่าเด็ก
ใช่คือถ้าเห็นคลิปอะ
ผมใช้คำว่าใครเห็นก็ต้องบอกว่าเด็กไม่ใช่เป็นกรณี อาจจะมีคนที่ดูแล้วไม่เด็ก แต่นี่ใครเห็นก็ต้องบอกว่าเด็กเนี่ย
เนี่ยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะตอนจังหวะที่เดิน
เรียก ไม่ใส่หมวกกันน็อกดูใบขับขี่ไม่มี เสียค่าปรับ 2,000 วันนี้มีไหม เด็กบอกไม่มีค่ะ
แล้วน้องโทรหาแม่พอดีคุณแม่ไม่ได้รับโทรศัพท์เลิกงานดึกตำรวจก็เลยบอกว่าก็ให้เดินตามแล้วก็บอกว่าวันนี้ยังไงก็ต้องมีจ่ายให้พี่ 2,000 ถ้าไม่มีก็ต้องเอาอะไรมาแลกเปลี่ยน
แล้ว
แล้วก็ข่มขืนเลยค่ะ
ท่านผู้ชม คือ
เข้าใจว่าเด็กกลัวตำรวจด้วยนะถ้าถามไบร์ทอะค่ะ แล้วก็เลยเดินตามไป
ตอนที่เดินมาเนี่ยเครื่องแบบตำรวจนะ
ใช่
คือมันมีรายละเอียดซึ่งผมหรือท่านผู้ชมไม่กล้าจินตนาการ ไม่กล้าจินตนาการขอด้วยขออนุญาตนะ คือ รับสารภาพแล้วถูกไหม
ว่าพาน้องไปจริง
ทำจริง
ค่ะ
ตำรวจบอกเนี่ย
ค่ะ
โฆษก
สตช.
ของกองบัญชาการภูธรเนี่ย ภาค 2เนี่ย อาทิตย์ท่านแถลงเมื่อวานน่ะ ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงเนี่ยท่านผู้ชม คือมันจินตนาการไม่ได้เลยมันทำอย่างนี้ได้ไงวะ มันต้องขนาดไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกสารนิตท่านบอกว่า
เฮ้ยแล้วมันตอนเช้านะน้อง
10 โมงกว่า
ตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
คือเด็กขี่รถไปโรงเรียนกับเพื่อนนะ
ใช่
แล้วเรียกตรวจใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ในชุดเครื่องแบบใช่ไหมแล้วบอกต้องเสีย 2,000 มีหรือเปล่าไอ้ไม่งั้นตามมาเดินตามมาใกล้ๆโรงพักเข้าไปในห้องเก็บของที่ตัวเองเคยมาคงรู้อะ แล้วเข้าไปในห้องที่ มันเป็นห้องที่เก็บของอะฝุ่นคลักเลยมีแค่เก้าอี้ พลาสติกตัวหนึ่งเก้าอี้ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วมีที่เหลืออีกมุมหนึ่งเป็นบันไดคราบสกปรกอยู่แบบเนี้ย แล้วก็ไปข่มขืนล่วงละเมิดเนี่ย คือ มันไม่สามารถจะจินตนาการได้ว่าเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นจริงอ่ะ ตำรวจอ่ะ เนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาพาไปดูจุดเกิดเหตุเนี่ย น้องไบร์ทดูเถอะมีเสียงมา
เป็นเจ้าที่ตำรวจจราจรได้ขี่รถออกตรวจก็เจอน้องขับรถมาก็เลยขี่แซงรถน้องไปแล้วก็เรียกน้องจอดจอดเสร็จก็ได้มีการพูดคุยข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัยเอ่ยไม่มีใบขับขี่เอ่ยได้สอบถามเบื้องต้นเนี่ยก็พาน้องเข้าไปจริงก็จะดำเนินคดีกับตำรวจคนนี้ในข้อหาพรากผู้เยาว์อายุเกินกว่า15 ปีไม่เกิน18 ปีไปเพื่อการอนาจารข่มขืนกระทำชำเราก็จะพาตำรวจได้ไปฝากขังก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับตำรวจดีก็เอาไว้ตำรวจไม่ดีก็ดำเนินการนะครับ
นี่ท่านผู้ชมฮะ
เนี่ยค่ะ
คือ แล้วเราจะคิดได้ไหมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่หลายคนคิดว่าน่าจะทำมาหลายครั้งแล้ว
ใช่ไหม แล้ว ถ้าเป็นกลางค่ำกลางคืนนะ
นี่กลางวัน
10 โมง
ค่ะตอนเช้า
มันต้องอะไรขนาดไหนวะ ฮะ คือมันเข้าใจไม่ได้จริงๆนะ ท่านผู้ชม โอ้โห ผมฟังเสียงคุณแม่ที่ส่งคลิปเข้ามาร้องไห้กับทางสายไหมต้องรอดนะ ผมฟังเมื่อวานนี้ครั้งแรกนี่น้ำตาร่วงจริงนะ
จริงๆคุณแม่นี่คือถ่ายเห็นหน้าตัวเองเปิดหน้าเลยนะคะ
ใช่แต่ผมขออนุญาตไม่เปิดหรอก
ค่ะ
เอาเป็นภาพกราฟิกแบบนี้ฟังด้วยอีกทีหนึ่ง
ช่วยหนูด้วยค่ะ ลูกสาวหนูไปโรงเรียน เมื่อเช้าของวันนี้ แล้วทีเนี้ยน้องไม่มีใบขับขี่กับหมวกกันน็อก มันระยะไปโรงเรียน6 กิโล 6 กิโลแล้วทีเนี้ยตำรวจเขาจะเอา2,000น้องไม่มีตังค์จ่าย ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนตำรวจเอาเด็กไปขืนใจค่ะช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยค่ะ
แค่นี้
ลูกสาวหนู
โอ้โห จริงๆคุณแม่ไปแจ้งความตั้งแต่วันเกิดเหตุหลังจากรู้เรื่องเพราะน้องเข้าไปเล่าให้ยายฟัง
ใช่ค่ะแล้วคุณยายก็เลยเล่าแม่แล้วแม่ก็มาจากกรุงเทพแล้วก็พากันไปแจ้งความ
แต่ก็ยังกลัวเพราะเป็นตำรวจโรงพักป่าติ้ว
ค่ะก็ท้องที่นะ
ก็เลยตัดสินใจร้อง
ค่ะ
ท่านผู้ชม คือ ยังไง ฮะ
ไม่รู้จะคิดไปทางไหนได้เลยมี
ท่านผู้ชมบางท่านบางคนบอกเอ๊ะเด็กเดินตามตำรวจไปทำไม
ใช่หลายคนว่าน้องแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ไม่แล้วทำไมถึงจะเดินตามตำรวจไปไม่ได้น้อง
ก็
น้องจะกล้าคิดเหรอตำรวจจะพาไปไม่ดีไม่ร้ายอ่ะ
แล้วไว้ว่าน้องอะกลัวตำรวจด้วยเพราะตำรวจบอกว่างั้นมานี่มานี่เดินตามมานี่ถ้าฟังจากที่น้องเล่าอะค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
แล้วก็บอกยังไง 2,000 ต้องเอามาวันนี้คือถ้าดูจากท่าทางการเดินไปอะ เด็กมากน้องเป็นเด็กจริงๆนี่นะคะดูคุณผู้ชมลองดูนะคะการแต่งตัวเห็นไหมคะชุดนักเรียน
คือ เด็กเนี่ยจะคิดว่าตำรวจที่ใส่ในเครื่องแบบเนี่ยที่เพิ่งเรียกรถตะเกีย
แล้วก็บอกว่าตามมาเนี่ยจะพาไปข่มขืน
แล้วมันไม่ได้เรียกคนเดียวนะมีหลายคนนี่แม่เขาบอกใช่ไหม
ค่ะ
คือไม่ได้ตั้งเป็นด่านดูกันหลายคนแต่กระจายกัน
ยืนกันห่างๆค่ะใช่
ใช่ไหม นี่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาบอกให้จอดแล้วก็เรียกใช่ไหม คือ อันตำรวจในเครื่องแบบแล้วเดินไป10 โมง สว่างจ้าแล้วเข้าไปในสถานที่ราชการ การศึกษานอกโรงเรียนอ่ะ พิกัดเป็นยังไงน้อง ติดกับโรงพักเลย
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวไล่ดูนะคะ
ห่างโรงพักไปเท่าไหร่เอง เนี่ยน้องไบร์ทดูเนี่ย
เดี๋ยวนี่ด้านหลังเป็นภาพจาก Google Map ค่ะคือจุดที่น้องถูกกระทำห่างจากโรงพักป่าติ้ว200 เมตรแล้วรอบๆตรงนั้นเป็นที่ตั้งของส่วนราชการด้านหลังติดกับกองร้อยอส. ด้านขวาติดที่ว่าการอำเภอตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลด้านซ้ายติดเทศบาลถัดมานิดเดียวก็คือโรงพักป่าติ้วค่ะ ดังนั้นก็คือถ้าถามว่าในความเป็นเด็กอ่ะ
คือมันไม่ได้เป็นที่
ถูกไม่ได้เดินตามไปที่เปลี่ยวอ่ะ ใช่ไหมคะ
มันคือสถานที่ราชการน่ะ
เด็กก็ไม่ได้เอะใจหรอกใบว่าก็กลัวตำรวจก็เดินตามไป ใช่ไหมทีนี้ประเด็นตั้งคำถามสังคมบอกทำไมตำรวจรายนี้ก็อยู่ในชุดปฏิบัติงานด้วยอยู่ในเวลาราชการด้วย แล้วนี่คือสถานที่ราชการด้วยนะคะแล้วทำไมถึงกล้าทำ ก็ได้เจอ
ผมนึกบอกมันต้องขนาดไหนวะ
แล้วก็ทำไมต้องรู้ว่าตรงนี้มันเป็นห้องร้างห้องเปล่าเนี่ยค่ะคือทางครูกับรักษาการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตรงนี้ค่ะบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเคยมาที่โรงเรียนแล้วก็เห็นว่ามันมีตรงนี้อยู่
จริงๆนะบางเรื่องเนี่ยท่านผู้ชม ผมเข้าใจเลยหลักของกฎหมายเนี่ย ตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดนะ ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกไหม แต่เคสแบบนี้เนี่ยก็รับสารภาพเนี่ย
รับค่ะว่าเป็นคน พาน้องไปข่มขืนจริง
แล้ว คือคดีแบบนี้เนี่ยคดีที่โทษต่ำเนี่ย โทษไม่เกินเท่าไหร่ สามารถรับสารภาพแล้วตัดสินได้เลย พิพากษาได้เลย แต่คดีลักษณะนี้เนี่ยโทษสูง เพราะมี2ข้อหา
เพราะว่า
พรากผู้เยาว์อายุระหว่าง
ค่ะ
15-18 ไปเพื่อการอนาจาร
ค่ะ
และข่มขืนกระทำชำเราและ ข่มขืนกระทำชำเรา คือโทษหนัก ถึงสารภาพก็ไม่สามารถพิพากษาได้เลยต้องสืบพยาน มันก็มีขั้นตอนกระบวนการ คือบางอย่างนะท่านผู้ชม ความล่าช้าคือความอยุติธรรมนะ
อืม
แล้วจริงๆ ความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะ โทษมันต้องทวีคูณมันต้องมีคนคิดออกมาให้ดูนะ
อืม
ท่านผู้ชมฮะ คือ แล้วนี่เนี่ย มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐแบบประเภทว่าถึงเวลา นอกเวลาไปลักวิ่งชิงปล้น ไอ้นี่คือปฏิบัติหน้าที่เลยไหม
อยู่ในเวลางานเวลาราชการ
แล้วจับในฐานะเลยนะตำรวจรองสารวัตรจราจรนะ แล้วก็ไปข่มขู่เด็กเรียก 2,000 เนี่ยค่าปรับเนี่ยต้องมีวันนี้นะ ไอ้น้องแล้วก็โทรไปหาคุณแม่ก็บังเอิญไม่ได้รับสาย
พอดีคุณแม่บอกทำงานเลิกดึก
แล้วเด็กจะทำยังไง คือ เหตุเกิดที่ยโสธรเรื่องนี้มันหดหู่จริงๆอันนี้แหละถึง เด้งอีกไหม ไม่มีใช่ไหม เดี๋ยววันนี้รอดูจริงๆคือคดีนี้เนี่ยศาลไม่สามารถพิพากษาได้เลย
ค่ะ
ถึงแม้จะรับสารภาพเพราะเป็นคดีโทษสูง จะต้องมีการสืบพยานเป็นขั้นเป็นตอน และก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัว ตำรวจคนนี้เนี่ย ชื่ออะไรนะผู้หมวดหรือผู้กองนะ
ผู้กองนักข่าวเรียกผู้กองแอด
ผู้กองแอดเนี่ยตอนที่เดินออกมาจะได้ยินเสียงผู้กองผู้กองนะใช่ไหม อาจจะไปกลับคำให้การในชั้นศาลก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ อันนี้คือชั้นพนักงานสอบสวนใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องมีขั้นตอนกระบวนการแต่อย่างน้อยศาลท่านก็ไม่ได้ให้ประกันตัวนะเมื่อวานนี้ อ้าว ท่านผู้ชม